สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรสุขปลูกเลยนะคะ วันนี้จะพามาเก็บดอกหอม ไปทำอาหารกันค่ะ หอมบั่วเลย ที่ปลูกไว้ในกระถางยางรถยนต์เก่านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็มีดอกออกมาค่ะ หลังจากเก็บไปทำอาหารนะคะ เวลาเก็บเราจะเอาใบนอกของเขาเนาะ บ้านเราเรียกว่า บ้านน็อตเองเรียกว่าการเลื่อยใบข้างนอกออกหรือริดนะคะ ริดใบข้างนอกเนี่ย เอาออกไปทำอาหารเรื่อยๆ เขาก็จะแตกกอออกเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะพามาเก็บดอกหอมไปทำอาหารค่ะ วันนี้จะทำเมนูแกงคั่วไข่น้ำค่ะเพื่อนๆ เมนูประจำบ้านเนาะ ไปเก็บดอกหอมช่วยกันค่ะ นี่ค่ะ เก็บเอาเฉพาะดอกมันนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ หมด ใบแก่ๆแบบนี้ริดออกให้เขาเลยนะคะ หมอกลงเมื่อคืนนี้ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าหมดหน้าหนาวนี้เขาจะยังสวยงามแบบนี้ให้เราชื่นชมหรือเปล่าคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกไว้ขยายไว้หลายๆกอนะคะ หอมบั่วเลย ได้กินทั้งหมดเลย ทั้งใบทั้งดอก กรอบมากค่ะเพื่อนๆ เด็ดเปาะเด็ดแปะเลยค่ะ นี่ ไปดูต้นโน้นมีไหมคะ ดูนะคะ ต้นนี้ขยายแล้วเขายังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ใส่ขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคือใส่ขี้วัวอย่างเดียวค่ะ ไม่มีปุ๋ยเคมีนะคะ ตัวนี้ ดอกเยอะอยู่นะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก็บได้ประมาณกำหนึ่งนะคะ น็อตก็จะเอาไปทำอาหารนะคะ เมนูแกงคั่วไข่ค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ หอมบั่วเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ